นี่แกกะจะหยุดฉันด้วยตัวคนเดียวเหรอ ผมไม่กลัวพ่อหรอก เชื่อก็บ้า แกใช้เวลาทั้งชีวิตอยู่กับความกลัว มีแต่การหนี มีแต่หลบซ่อน แกอยู่ด้วยตอนพวกนั้นฆ่าแม่ แต่ก็ไม่ช่วย ได้แต่ยืนนิ่งตรงหน้าต่างดูแม่ตาย แม่จากไป เราต้องการพ่อ แต่พ่อกลับเห็นเทนลินสำคัญกว่า พ่อฝึกผมให้เป็นนักฆ่า อยากได้อย่างนั้นใช่ไหม ต่อให้พาแม่กลับมาได้ คิดหรือว่าแม่อยากจะเกี่ยวข้องกับคนอย่างพ่อ